สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรหลักสิบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์นะ ก็กดติดตามไว้นะคะ มาเรียนรู้สูตรต่างๆนะคะ อาจารย์ลงสอนให้ฟรีนะคะ แล้วก็แจกตัวเลขให้ไปนะคะ ดูซิว่ามันจะไปต่อไหมอะไรยังไงนะคะ สูตรหวยทุกสูตรนะคะท่านผู้ชมมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะ ก็ดูที่ดุลพินิจที่ท่านผู้ชมจะชอบหรือไม่ชอบก็เท่านั้นเองนะคะ แต่ก่อนจะมาเราจะไปดูหลักสิบล่างนะคะ ที่อาจารย์ตั้งใจจะวางให้คลิปนี้เลยนะคะ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ พอดีมี FC นะคะทำเลขบัญชีอาจารย์หายนะคะ แล้วก็อยากจะขอใหม่นะไม่เป็นไรนะคะ อาจารย์วางให้นะคะ1 นาทีนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นการสนับสนุนของทางช่องนะคะ อาจารย์บอกเลยนะคะว่าให้แคปหน้าจอไว้เลยนะคะแล้วเก็บไว้ใครที่แคปหน้าจอนะคะ ส่วนใหญ่จะได้โชคนะคะ เพราะว่าเป็นเคล็ดลับที่อาจารย์บอกไปนะคะ มี FC บางท่านนะบอกว่า เมื่อวานเมื่องวดที่แล้วนะคะ อาจารย์บอกให้แคปหน้าจอเขาก็ไม่ได้เคยถูกหรอกนะคะ ก็ดูหลากหลายช่องนะคะ ยังไม่เคยถูกลองแคปหน้าจอดูนะคะแต่เขาก็เสี่ยงโชคไปงวดนี้เขาก็ประสบความสำเร็จเลยนะคะเขาก็ คอมเมนต์มาบอกอาจารย์แบบนี้ เพราะฉะนั้นท่านที่ยังไม่ได้ แคปหน้าจอก็แคปเอาเก็บไว้นะคะเก็บไว้นะคะ หรือว่าแคปแล้วก็ไปจดไว้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้ลบทิ้งไป เพราะว่าเดี๋ยวจะแมมจะเต็มนะคะ โทรศัพท์จะเต็มได้นะคะ ลบทิ้งไปบ้างนะคะ ไม่ว่าสูตรไหนสูตรไหน บันทึกไว้เป็นงวดๆไปนะคะทีนี้เรามารีบเรียนเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ก็จะสอนให้มากสุดที่สุดเลยนะคะ เท่าที่จะทำได้นะคะ เว้นเวลาพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งก็สอน เว้นเวลาพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งก็สอนเลยนะคะ ใครว่างเวลาไหนก็เข้ามาดูเลยนะคะ มาดูสูตรนี้ก่อนเลยนะคะ จะเป็น สูตรนะคะ เป็นหลักสิบล่างนะคะท่านผู้ชม จับคู่กับสูตรหลักสิบล่างด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ ดูตัวเขาเรียกอะไรคะตัวชนนะ ประมาณนี้นะคะ มาเริ่มดูนะคะอาจารย์ให้ดูตั้งแต่งวด สไลด์ให้ดูนะคะงวดที่1เลยนะคะ ประมาณนี้นะงวดที่1จะชนกันที่เลข8ตัวเดียวนะคะเลข8ตัวนี้นะคะตัวชนนี่ก็ออกมาที่82นะคะ งวดที่2ชน2ตัวนะคะชน8กับ0ก็ออก83นี่นะงวดที่3ชน3ตัวนะคะก็ออก36นะคะ งวดที่4ก็ชน792นี่ออกมาที่92นะคะงวดที่5ชนที่358นะคะก็ออกมาที่30งวดที่6นี่นะคะ570นี่นะเป็นตัวชนนะออกมาที่57นะคะออกมาตัวที่หลัก10เลข5ต่อมางวดที่7นะคะชน570ออกมาที่07นะคะ ส่วนงวดที่8ชน2ตัวนะคะชน0กับ3ออกมาที่03เลยนะคะ งวดที่9นี่ชน1กับ3นะคะท่านผู้ชมก็ออกมาที่10นะงวดที่10นะคะชน5กับ7นะออกมาที่58งวดที่11นะคะท่านผู้ชมชนที่570ออกมาที่09นี่นะคะ09ก็ งวดที่12 8กับ0นะคะตัวชนนะคะ ปักหลัก10เลยนะคะ ออกมาที่06นี่นะคะ06ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนงวดที่13นะคะลากมาตรงนี้นะชน2ตัวนะคะคือชน8กับ0นะคะ ก็ออกมาที่02นะคะงวดที่14แล้วนะคะท่านผู้ชมชนถึง3ตัวเลยค่ะ792นี่ออกมาที่92นี่ค่ะตรงนี้นะ ต่อมางวดที่15นะคะชน2ตัวนะคะคือ6กับ1ออกมาที่61นะ งวดที่16นะคะชน5กับ7นะชน2ตัวออกมาที่53นะคะ งวดที่17อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมชน9กับ1นะออกมาที่14งวดที่18นะคะชน4กับ7นี่นะคะ4กับ7ออกมาที่42นะงวดที่19แล้วนะคะชน2ตัวเลย3กับ8นะออกมาที่83นะคะ งวดที่20นะคะชน792นะออกมาที่75นะคะตรงนี้เลย ต่อมานะคะเป็นงวดที่21นะคะ ชน5กับ0นะคะก็ออกมา50เลยนะคะตรงนี้นะคะ50ต่อไปงวดที่22นะคะ ตัวชนนะคะได้ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมชนที่เลข1นะคะตัวเดียวเลยนะ ก็ออกมาที่15นี่นะคะ ส่วนงวดที่23นี่นะคะงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมสูตรนี้จะชน2ตัวนะคะคือชน7กับ9นี่นะคะ ชน7กับ9ออกมาที่70นะคะต่อมางวดที่24นะคะดูผลก่อนนะคะตรงที่ชนที่ผลออกผลตัวเด่นนะคะตัวเด่นนี้469กับ6 1 2 3 4 8นะคะ ได้6 1 2 3 4 8เหมือนงวดนี้นะคะ6 1 2 3 4 8นี่นะคะ ได้เหมือนกันก็มาเลือกที่ตัวชนนะคะจะชนถึง2ตัวนะคะชนที่4กับ6เลยค่ะท่านผู้ชมนี่ชน4กับ6นะ งวดที่แล้วนี่ชน2ตัวคือ7กับ9ตรงนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจารย์ลองเอามาเทียบกับสูตรที่อาจารย์สอนไปเมื่อเช้านี้นะคะให้มันสัมพันธ์กันนะคะท่านผู้ชมเราเริ่มเรียนมาเริ่มเข้มงวดขึ้นเลยนะคะ ตรง2สูตรนี้นะคะจะชนกันที่6กับ1นะคะ6กับ1นะตรงนี้ก็ชน2สูตรนี้ก็ชน6กับ1นะคะเพราะฉะนั้นจะใน3สูตรนี้ก็จะชน6 1เลยนะคะก็ได้2ตัวเหมือนเดิม ส่วนนะคะ งวดนี้นะคะงวดที่ออก53นี่ สูตรนี้ชน5กับ7นะคะ อันนี้ชนที่5กับ0นะ2สูตรนี้ชน5กับ0 2สูตรนี้ชน5กับ7เพราะฉะนั้นก็จะชนที่5นะคะตัวนี้ตัวเดียวเลยอาจารย์ใส่ดาวให้นะคะตรงนี้นะชนตัวเดียวเลยนะคะ เปี้ยงมาเลยนะตรงนี้นะคะก็ออกมาที่53นะเดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้ไว้ให้ดีกว่านะอันนี้ชน6กับ1นะคะ6กับ1นี่ก็จะเท่ากับ5 6กับ1ก็ออกที่6 1นะคะเขียนไว้ตรงนี้นะจะได้ดูตรงนี้นะคะ6กับ1เนี่ยจะอาจารย์ขยับให้นะออกมาที่6 1นะคะมันก็จะเข้าที่6นะคะ ที่เป็นหลัก10นะคะต่อมานะคะตรงนี้ระยะสั้นๆนี่นะคะ ชนที่5ตัวเดียวเลยนะคะ อันนี้ชนอันนี้5กับ7อันนี้5กับ0นะก็ชน5ชน5ก็ออกมาที่53นะคะตรงนี้อาจารย์เขียนให้นะ53นะคะเขียนไม่ถนัดนะคะเพราะมันตกขอบไม่เป็นไรเนาะ พอเห็นนะโอ้หลุดมือไปเลยนะคะต่อมานะคะตรงนี้ สูตร2สูตรแรกนี่นะที่สอนวันนี้นะคะได้9กับ1ส่วน2สูตรนี้ ได้1ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็ชนที่1นะคะก็ ตรงนี้เท่ากับนะคะออกมาที่ตรง1 1 4นะอาจารย์เขียน ตรงนี้นะ1 4วงกลมหลัก10ไปนะคะตอนนี้เราอยู่ในหมวดของหลัก10อยู่นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะชน4กับ7นะคะมันมีความเป็นไปได้ว่าสูตรนี้มันจะเข้าด้วยนะคะก็คือเลข4นี่นะคะชน4ก็ได้4ตัวเดียวเลยนะคะ พอ1 4แล้วอะไรคะท่านผู้ชม4 2นะ ใส่ถูกไปเลยค่อยๆทำเนาะเหลือไม่กี่งวดเอง จะได้แล้วนะคะต่อมานะ3กับ8ของสูตร2สูตรนี้ชนกัน3กับ8 2สูตรนี้ก็ชน3 8เหมือนกันเลยนะคะชนเหมือนกัน พอชนเหมือนกันมันก็ต้องยกมานะคะได้2ตัวนะคะ พอ4 2แล้วอะไรคะ4 2แล้วก็ตรงนี้ออกมาที่8นะคะ8 3ใส่เครื่องหมายถูกไปเนาะเพราะว่ามันได้เลข8นี่นะคะที่เป็นหลัก10คือตัวนี้นะคะแล้วก็แถมหลักหน่วยมาด้วยนะแต่อาจารย์ไม่ให้ดูนะเอาแค่หลัก10พอนะ ต่อมานะคะ2สูตรนี้นะคะชนกันที่7 9 2ส่วน2สูตรตรงนี้นะคะชนแค่เลข7ตัวเดียวนะ ก็อาจารย์ก็เขียนตรงนี้เลข7แล้วเท่ากับไว้เลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็น75นะ75โอเคตามนี้นะ75 หาให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนนะคะอีกตัวหนึ่งไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะมันไม่ใช่เรื่องยากนะคะแต่ไม่ทราบว่ามันจะเข้าหรือเปล่านี่ปัญหานะคะแต่เข้าหรือไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเราพยายามหาให้ได้น้อยตัวที่สุดนะคะแล้วก็ ความเสี่ยงก็ ไม่มากนะคะเพราะว่าแค่ตัว2ตัวเราไม่ได้เล่น10-20ตัวผลปรากฏก็ไม่มาสักตัวเลยอย่างนี้นะคะไม่เข้าสักเลขเลยอย่างนี้นะคะอันนี้นะคะสูตร2สูตรนี้นะคะชนที่5กับ0นี่ตรงปลายปากกาอาจารย์นี่2สูตรนี้ก็ชนที่5กับ0ก็แสดงว่า งวดนี้ก็ชน2ตัวนะคือ50แล้วออกมาที่50เลยนะคะท่านผู้ชม50นี่นะ ก็ได้หลัก10เลข5นะคะ ก็ได้หลักหน่วยตรงนี้มาด้วยเหมือนตรงนี้เลยนะก็ได้มาเลยชน2ตัวได้2ตัวอันนี้ก็ชน2ตัวนะคะท่านผู้ชมเนี่ยชน2ตัว61ก็ออกมาที่61นะชน3กับ8ก็ออกมาที่83นะถ้าชน2ตัวนะ5กับ0 5กับ0นี่ก็ออก50เลยตัวนี้ด้วยนะ ต่อมานะคะ งวดนี้ สูตรนี้ชนตัวเดียวนะคะเลข1นะสูตรนี้ก็เหมือนกันนะคะ2สูตรนี้ก็ชนตัวเดียวที่1 2สูตรนี้ก็ชนตัวเดียวที่1ก็ได้มาที่1เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์เท่ากับก่อนนะคะว่าจาก50ก็ออกมาที่1นะคะ5นี่ค่ะ15อาจารย์วงกลมก่อนเนาะ ตรงนี้มี1ตัวเดียวก็ได้1ตัวเดียวนี่แหละนะ ถ้ามี2ตัวมันจะได้เข้าแบบนี้เลยนะคะเข้าแบบนี้เลยอาจารย์วงกลมตัวที่เข้าให้ด้วยเนาะชนก็เข้านะชนก็เข้า เข้าตรงนี้เลย เดี๋ยวเผื่องวดต่อไป ถ้าเผื่อมันเข้าใช่ไหมคะถ้าเผื่อเราได้ชน2ตัวเราก็จะได้จัดไว้ด้วยเนาะ ได้จัดไว้ด้วย2ตัวเลยอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีแยกให้นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะตรงนี้คืออะไรเนี่ย ต่อมาเดี๋ยวเขียนเครื่องหมายเท่ากับก่อน ขยับขึ้นไปนิดนึง ตรงนี้2สูตรนี้นะคะที่อาจารย์อธิบายไปเมื่องวดที่แล้วนะคะ FC คงจำได้นะคะแต่ท่านผู้ชมเพิ่งเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะคะดูไปเรื่อยๆนะคะเราอยู่ในช่องนี้ไปนานๆก็จะเข้าใจนะคะที่อาจารย์พูดคืออะไรนะคะอาจจะ วุ่นวายหน่อยนะคะว่าตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะนะคะแต่จริงๆแล้วเมื่อสรุปออกมาก็จะได้ประมาณไม่เกิน3ชุดอะไรอย่างนี้นะคะเด่นๆก็อาจจะชุดเดียวอะไรแบบนี้หรือ2ชุดอะไรมันก็ไม่เหมือนกันนะคะมันขึ้นอยู่กับตัวเลขด้วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้นะ เนี่ยค่ะ7กับ9อันนี้7กับ2นะ มันชนแค่ตัวเดียวนะคะเลข7นี่ถ้า7นี่ไม่มาอาจจะเป็น9หรืออาจจะเป็น2นี่อะไรแบบนี้นะคะแต่ทีนี้เราไปดูตัวดับตัวอะไรด้วยหลายอย่างนะคะ เราก็เมื่องวดที่ผ่านมานี้มันก็คือชอบไปที่7ไปเลยนะคะอาศัยสูตรอื่นด้วยนะคะมีบางสูตรนะคะงวดที่แล้วมันอะไรคะได้5เดี๋ยวกันนะคะได้5 6 7นะคะตัวเด่นของอาจารย์นะ5 6 7แล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่าต้องอันนั้นเป็นเด่นนะคะได้7เลยค่ะสำหรับงวดนี้ก็น่าจะเป็นตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นก็ เดี๋ยว0 1 2นะ0 1 2แล้วก็4นะคะ0 1 2 4เนี่ยอาจารย์ว่าต้องติดนะคะ1ได้ติดได้1 ถึง 2ตัวเลยนะคะเดี๋ยวค่อยสอนเนาะตรงนั้นนะ อันนี้7กับ2 7กับ2 7อันนี้ก็ออกมาแล้วนะคะตรงนี้อาจารย์เขียนก่อนนะ7 7 0ก็เข้าไปที่หลัก10นะที่ชนตัวเดียวนี่นะคะ อันนี้ชนตัวเดียวนะ1ดาวนี่ก็ให้ดาวไปด้วยเนาะ เสียงอาจารย์ไม่ค่อยมีนะคะขอประทานโทษด้วยเนาะ เพราะว่านอนดึกนะทำงานเนี่ยแหละนะ ทำคลิปทำสูตรนี่แหละนะเพื่อไว้วางคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันโหดาวได้หลายดวงเลยนะคะท่านผู้ชมอันที่ไม่มีดาวนี่ก็ถึงชน2ตัวก็มา2ตัวนะเดี๋ยวค่อยใส่สีนะเว้นแป๊บหนึ่ง เมาส์ไปก่อนเนาะใส่ตอนนี้เพิ่งเขียนนะคะเพิ่งเขียน คราวนี้ ในงวดที่เราจะใช้จริงนี่ค่ะท่านผู้ชม สูตรแรกนี่นะคะชนถึง2ตัวเลยคือชนที่4กับ6เหมือนตรงนี้เลยค่ะชน2ตัวแต่โชคดีอย่างหนึ่งว่าตรงนี้นะคะท่านผู้ชมมันชนแค่มาแค่ตัวเดียวเลยนะคะเราลองเอามาเทียบดูซิว่าเลข4ตัวเนี้ยที่เราได้มาจาก2สูตรแรกที่เราเรียนกันเนี่ยมันมีในนี้ไหมถ้าเกิดสูตรนี้นะคะเป็นสูตรระยะ6ตัวนี้ถ้าไม่มีเลข4เลยโอ้โหมันหวาดเสียวนะคะมันจะมาหรือเปล่าเนี่ยนะแต่พอดีนะคะท่านผู้ชมมันมีนะคะมีเลข4อยู่แล้วก็ชนนะคะระหว่าง4กับ6นี้ก็ชนแค่4ตัวเดียวเลยนะคะอาจารย์ก็ใส่ดาวให้เลยนะคะเพราะว่าได้ตัวเดียวนะคะเหมือนกับทุกงวดที่มาไหมนะลองดูนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะใส่สีให้นะคะตรง ขยับก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะ ตรงที่เป็นหลักหน่วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะที่เป็นหลักหน่วยมันก็เข้ามาด้วยนะเข้ามาด้วย ตรงนี้เลยนะแล้วก็ ตรงไหนคะ อันนี้อาจารย์จะใส่สีหลัก10นะคะ61นี่นะคะ53อุ้ยมองเห็นไหมนี่ไม่เป็นไรเนาะ14นี่นะคะแล้วก็42 83แล้วก็75นี่ได้แต่หลัก10นะคะนี่50นี่แล้วก็15แล้วก็งวดที่แล้ววงกลมก่อนนะคะตรงนี้เลข7นะคะ7ก็ได้7 7นะคะ ตรงนี้ 70นี่นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เป็นเลข4นะ เราก็จะรอผลนะคะ2ตัวนี้รอผลอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยวันที่16พฤศจิกายน65นี่ อาจารย์จะงวดนี้นะคะ อาจารย์จะให้เด่น หลัก10ล่างนะคะ ไปที่4นะคะท่านผู้ชมไปที่4ตัวนี้ แล้วอาจารย์จะสำรองที่6ไว้นะคะสำรองตัวนี้ไว้นะคะ อยู่ในตัวนี้นะคะสำรองที่6นะคะเผื่อสูตรนี้เป็นสูตรระยะหวังผลนี่นะคะ ถ้ามาก็โอเคนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะจัดหลัก10นะคะ งวดนี้นะคะ วันที่16พฤศจิกายนนี้จะ4อะไรนะคะ จะ4กับเลขอะไรนะก็ว่าไปนะคะ ที่จะเป็นหลักหน่วยนะคะ แล้วก็ตัวรองนี่นะคะก็คือเลข6นะคะ2ตัวนะคะกันเหนียวนะคะท่านผู้ชมสำหรับหลัก10นะ4อะไรก็ว่าไปแล้ว6อะไรก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คที่แต้มด้วยแล้วก็ไปเรียนรู้หลักหน่วยด้วยนะคะ ตอนนี้เราได้หลัก10แล้วนะคะท่านผู้ชมได้ที่4นะคะนี่ตัวเด่น เด่นนะคะ นี่ค่ะ เด่น10ล่างนะคะ แล้วก็ตัวสำรองนี่ค่ะ เด่น4รอง6ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรนะคลิปเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะคะ มี FC ขอบังคับล่างมานะคะงวดที่แล้ว3567ออกมาที่15งวดที่แล้วนู้นนะคะ15แล้วก็ งวดที่ผ่านมานี่ก็4780ออก70มา2ตัวเลยค่ะสำหรับงวดนี้นะคะ ได้ตัวบังคับล่างนะคะ4 5 6 8อาจารย์ก็เน้น4นี่นะคะ กับ6นี่ให้มันสัมพันธ์กันเลยค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ4กับ6นี่ ดูซิว่า มันก็จะมาด้วยกันไหมหรือจะมาตัวใครตัวมันนะคะ เดี๋ยว มีสูตรครบล่างนะคะ ถ้ามีกี่ตัวนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอา4นี้ วางเลยนะคะ ถ้ามี4กับ6อยู่ในครบล่างนะอาจารย์จะ4อะไรก็ว่าไป แล้วก็6อะไรก็ว่าไปอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ถ้าใครอยากชมนะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะคะ ว่า YouTube จะรายงานว่ามีคนกดติดตามไหมมีคนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หรือเปล่านะคะ ถ้ามีอาจารย์ก็จะรีบวางให้เลยนะคะ เพราะว่ามันทำให้อาจารย์มีกำลังใจนะ มีกำลังใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อให้ FC นะทุกวันนี้ก็แย่แล้วนะคะ ร่างกายสุขภาพนะคะทำงานแบบนี้มาทุกงวดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าหนักไปในงวดใดงวดหนึ่งนะคะ อาจารย์ลุยอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ FC ของอาจารย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยนะคะ เข้าไม่เข้าถูกไม่ถูกอะไรนะ แล้วก็ยังมีเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เรื่องความทุกข์ความเศร้าความโศกอะไรปัญหาชีวิตต่างๆ ก็ปรึกษาอาจารย์นะคะ คุยกันหลังไมค์นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะลองคิดนะคะ และวิเคราะห์นะคะ อาจารย์จะไปหาซิมนะคะ มา1ซิมนะคะ แล้วอาจารย์จะสร้างเป็นช่อง LINE นะคะ เป็น LINE ของช่องของ Me De Channel เลยนะคะ จะเป็นแล้วจะเอาทุกท่านเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่ม LINE เลยนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ เพราะตอนนี้อาจารย์ยังไม่มีซิมนะคะ ยังไม่มีซิม แต่โทรศัพท์นี่เตรียมไว้แล้วนะคะท่านผู้ชม เนี่ยโทรศัพท์อาจารย์เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ จะเอาซิมการ์ดมาใส่ในนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกท่านนะ โดยเฉพาะ FC ของทางช่องให้มาอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันปรึกษาหารือกันนะคะในการเสี่ยงโชคนะคะ อยู่ในตรงนี้เลยใครคิดว่าเป็นยังไงก็ตอบมานะคะ เดี๋ยวอันนี้อาจารย์ต้องรอซิมก่อนนะคะ เพราะว่าไลน์มันต้องใช้ซิมการ์ดนะคะ มันต้องใช้เบอร์โทรศัพท์เป็นตัวทำนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากนะคะ เป็นตัวหลักสิบนะคะ หลักสิบล่างนะคะ ไว้2ตัวนะคะ ก็คือตัวเลข4นี่กับเลข6นี่นะคะ เด่น4รอง6นะคะ ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ พบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้านะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ